ร้านไหนเด็ดร้านไหนโดนไปดูกัน วันนี้พาไปเที่ยวงานลิ้นติดโปรที่แฟชั่นไอแลนด์มาเริ่มที่ร้านแรกเลย papatofu ร้านน้ำเต้าหู้ในดวงใจที่ห้ามพลาดใครโชคดีจะไปเจอฟองเต้าหู้แบบนี้เอาให้ทั้งแผ่นแบบนี้จุกๆน้ำเต้าหู้ที่นี่จะเป็นน้ำเต้าหู้ธัญพืชห้าชนิดนะทุกคนที่พลาดไม่ได้เต้าหวยน้ำขิงของที่นี่ก็มาขึ้นชื่อว่าน้ำขิงเผ็ดร้อนแซ่บก็ต้องร้านนี้แหละร้อนๆคือคล่องคอสุดบอกเลยว่าใครมางานลิ้นติดโปรตรงมาร้านนี้ก่อนเลยตอนแรกคิดว่าจะร้อนแต่เขาเสิร์ฟมาแบบอุ่นๆคือพร้อมกินเลยอะทุกคนถ้าใครชอบน้ำลำไยที่นี่เขามีน้ำลำไยสดๆแบบนี้ด้วยที่สำคัญตักเนื้อให้แบบไม่อั้นไม่ต้องกลัวหมดนะทุกคนเขามีเติมตลอดชอบร้านนี้ตรงที่เขาจะไม่หวานจนเกินไปนะซื้อไปฝากที่บ้านก็คือชอบกันมากไปต่อที่ร้านถัดไปร้านปุเรือสามลำร้านนี้เป็นร้านลูกชิ้นกับไส้กรอกไม่ว่าจะชอบกินลูกชิ้นหรือไส้กรอกอันไหนก็มีหมดสูตรเด็ดของร้านก็อยู่ที่น้ำจิ้มเขาโรยพริกกันไม่ยั้งแบบนี้เลยตัวน้ำจิ้มก็คือหอมมากเขาจะเอาไปย่างร้อนๆแล้วก็จุ่มแบบนี้หรือใครจะแยกน้ำจิ้มกลับบ้านก็ได้นะส่วนตัวรสชาติบอกเลยต้องมาลองเองอร่อยมากแถมเขายังมีผักตักไม่อั้นด้วยขอยกให้เป็นน้ำจิ้มลูกชิ้นในตำนานเลยใครสายเหนือบอกเลยห้ามพลาดร้านอุไรรัตน์ที่ส่งตรงมาจากเชียงใหม่ที่ร้านจะมีแคบหมูทั้งหมดสองแบบที่เด็ดไปยิ่งกว่านั้นบอกเลยน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากมีทั้งแบบเผ็ดน้อยแล้วก็เผ็ดมากนะทุกคนแนะนำให้ชิมแบบเผ็ดน้อยเพราะว่ากำลังดีเลยมันแซ่บถึงใจจริงๆและยิ่งกินคู่กับแคบหมูก็คือเด็ดตัวน้ำพริกเขาทำมาหอมมากส่วนแคบหมูก็คือกรอบอร่อยที่ร้านเขายังมีไส้อั่วที่ย่างกันสดๆด้วยนะแบบเนื้อแน่นๆแล้วเขายังมีแหนมด้วยบอกเลยว่าเด็ดต้องลองขอยกให้เป็นร้านที่ต้องซื้อกลับบ้านขอแวะมาร้านทอดมันเจ้าสัวทอดมันเนื้อเด้งๆทอดใหม่ๆมีทั้งทอดมันกุ้งทอดมันปลากรายแล้วก็ทอดมันปลาหมึกส่วนตัวพาไม่เคยกินทอดมันปลาหมึกมาเจอร้านนี้บอกเลยว่าอร่อยมากบอกเลยใครชอบกินทอดมันต้องลองเข้าปากไปคือเคี้ยวเพลินสุดๆมาต่อที่หมูสเต๊ะมังกรทองร้านหมูสเต๊ะที่ได้ฉายาว่าอร่อยที่สุดในเยาวราชร้านนี้เขาย่างกันแบบร้อนๆเลยบอกเลยว่าอย่างแรกคือหอมมากเข้าไปก็คือจะมีความนุ่มแบบนุ่มเลยอะทุกคนอันนี้คืออร่อยประทับใจมากตัวน้ำจิ้มเขาจะเป็นกะทิสดที่บอกเลยว่าหอมถั่วสุดๆตัดเลี่ยนด้วยอาจารย์บอกเลยร้านนี้อร่อยสมแล้วที่เป็นโนหนึ่งเยาวราชร้านหมูสเต๊ะมังกรทองของแท้ต้องมีตามังกรทองนะบอกเลยงานนี้มีแต่ของอร่อยมาเที่ยวงานกันเยอะๆนะถึงหนึ่งตุลาคมหกหก